จะเอ จำได้ไหมเอ่ย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย น้าเล็ก ตัดกิ่งนะนี่เตรียมไว้ชำนะใครที่ตาม ดูน้าเล็กก็ จะรู้ว่าอันนี้คือ ต้นพญาไร้ใบที่น้าเล็กตัดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ยังสมบูรณ์อยู่ยัง เรียกว่าอวบอันอยู่นะไม่เหี่ยว ที่เขาไม่เหี่ยวเพราะว่า เขาไร้ใบ นะทำไมบอกว่าไร้ใบแล้วไม่เหี่ยว การที่ไม้เนี่ย มันจะเหี่ยวก็เพราะว่ามันคายน้ำออก ตัวนี้ไม่มีใบเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ ใบไม่มีเพราะว่าเขาคือพญาไร้ใบ มันก็เลย ไม่คายน้ำ แล้วมันก็ ไม่เหี่ยวก็ยังเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่เหมือนเดิมนะกิ่งยังสวยเหมือนเดิมยังอวบอันเหมือนเดิมนะ เนี่ยรอยแผลที่เขา ที่น้าเล็กตัดนะแห้งสนิทดีแล้ว นะวันนี้น้าเล็กจะเอา ลงปลูกลงดินนะ การที่เรา ทิ้งเขาไว้นานๆข้าง บน แบบว่าเอามาพักไว้นะ ทำให้เขาแบบ กลัวที่จะตุย นะ กลัวที่จะตุยเพราะนั้นเวลาเราเอาไปปักชำเนี่ย รากเขาจะออกเร็วนะ บางคนก็เอาไป แช่น้ำยาเร่งรากนะ <coughs> อยากให้รากออกเร็วแต่วิธีการของน้าเล็กก็คือ ทำให้เขาแบบ กลัวอยู่ในภาวะตกใจนะกลัวว่าจะไม่รอดกลัวว่าจะตุยเพราะนั้น ทิ้งไว้นานๆแล้วเขาตกใจ พอเราเอาไปปักลงดินเนี่ย ปุ๊บ รากเขาจะเร่งออกทันทีเลย นะ อ่ารากเขาจะแบบโอ้โหรีบไปหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นเขาเพราะว่ากลัวตุยนั่นเอง อ้าววันนี้เนี่ยหลังจากพูดคุยกันแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปลงดินกัน ปักใส่กระถาง ปลูกแบบไหนนะไปดูกัน อ่ะนี่ดินที่น้าเล็ก เตรียมไว้แล้วเตรียมพร้อมนะ เราก็จะ เอาไม้เรามาเสียบเลยง่ายๆนะ นี่เห็นไหม เราไม่ต้องกลัวว่าไม้เราจะไม่รอด เสียบลงไปเลยนะ เนี่ย กดลงไปเลยไม่ต้องกลัว น้าเล็กจะปลูกสองต้นเลย นะให้มันงามทันตาเห็นเลยสามารถที่จะเอาไปประดับได้เลยนะเนี่ย อ่าเป็นไงฮะเรียบร้อย ดินมันชื้นอยู่น้าเล็กก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไป อ่ารดน้ำ นะก็เอาไปวางไว้ในร่มนะ นี่แหละการปลูกง่ายๆนะของ พญาไร้ใบนะ ใครก็ทำได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ